พระคาถามหาปลุกใหญ่ พระคาถามหาปลุกใหญ่บทนี้ เป็นพระคาถาปลุกของที่สามารถปลุกเสกของได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่อง เครื่องราง ตะกรุด ผ้ายัน รอยสักยันต์ วัวธนู ควายธนู หุ่นพยนต์ หรือจะเป็นเครื่องรางสายพาย ก็สามารถปลุกได้เช่นกัน หรือจะเป็นเครื่องรางของขลังของทนสิทธิ์ต่างๆ ที่ได้มาจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นไผ่ตัน หรือเครื่องรางของขลังจากสัตว์อย่างเช่น เขี้ยวหมูตัน หรือคดต่างๆ ก็สามารถใช้พระคาถาบทนี้ปลุกได้เช่นกัน ดังนั้นแล้วคาถามหาปลุกใหญ่บทนี้จึงเป็นคาถาปลุกของอีกหนึ่งบทที่ควรค่าในการสวดสาธยาย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมปลุกสารพัดกูจะปลุก กูจะปลุกพระภูมิเจ้าที่ ปลุกทั้งกรุงพาลี กูจะปลุกทั้งนางแม่พระธรณี กูจะปลุกทั้งพระดาบสฤาษีทั้งสี่พระองค์ เธอจึงให้กูปลุกเวทมนต์และคาถาร้อยพระคัมภีร์ กูจะปลุกทั้งพระฤาษีปรยโกฏ เธอจึงออกพระโอษฐ์ให้กูปลุกผีขโมดและพายมายา กูจะปลุกทั้งเทวดาและอินทร์พรหม กูจะปลุกทั้งพระยมและพระกาฬ กูจะปลุกทั้งพระจตุโลกบาลทั้งสี่ กูจะปลุกทั้งพระอิศวรและพระนารายณ์ กูจะปลุกทั้งพระพุทธคีเนศและพระพุทธคีนาย กูจะปลุกทั้งนางอุมาควดี กูจะปลุกทั้งพระมาตุรีให้มีฤทธิ์กล้าหาญ กูจะปลุกทั้งเสือสิงห์ลิงลมหนุมาน กูจะปลุกได้ถ้วนทุกประการ กูจะปลุกทั้งพระประธาน กูจะปลุกทั้งพระเกศรและพระประหลอด กูจะปลุกทั้งพระฤาษีตาไฟ กูจะปลุกทั้งพระฤาษีนารอด อันเธอทรงยอดปิฎกกันไต เธอจึงให้กูปลุกเครื่องบริสุทธิ์ตะกรุดและพิษสมร กูจะปลุกผ้าประเจียดแลมงคล ให้คงทนแคล้วคลาด กูจะปลุกเครื่องรางเหล็กไหลและทองแดง ด้วยศาสตราและอาคม อมสิทธิฤทธิ์ โอมกูจะปลุกทั้งหินผาและเขี้ยวงา กูจะปลุกแหลนหลาวและหอกดาบ ปลุกธนูกำซาบและมีดพา กูจะปลุกไม้ตำตาก กูจะปลุกได้สารพัดให้เป็นพระขันชัยศรี กูจะปลุกลูกประคำทั้งพระควัมบดี กูจะปลุกทั้งฝูงผีทุกป่าช้าสารพัด กูจะปลุกให้มันลุกขึ้นมาทุกประการ โอมปลุกปลุกลุกขึ้นมารองรับพระราชโองการ สวาหะสวาโหม หากท่านชอบคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ